สำหรับรถ EV ในมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหตุผลเพราะว่ามีการออกตัวรถ EV ที่เป็นหลากหลายรุ่นรองรับกลุ่มผู้ใช้เนี่ยในหลายกลุ่มเพิ่มมากขึ้น จากเดิมรถ EV จะเห็นว่าก็จะมีกลุ่มผู้ใช้งานในเฉพาะรูปแบบอาจจะเป็นเฉพาะรถสำหรับการใช้งานส่วนบุคคล ปัจจุบันเนี่ยมีรถในสไตล์ที่เป็น ออกแบบสไตล์สปอร์ตออกแบบสไตล์ที่เป็น wagon จนในครั้งนี้พิเศษตรงที่มีรถในสไตล์ครอบครัวแบบ MPV Full Size เพราะนั้นก็ทำให้รถ EV ตอบสนองความต้องการของคนหลากหลายกลุ่ม ให้สามารถขยายตัวในการใช้งานรถในรูปแบบ EV เพิ่มมากขึ้นได้ครับ
คือถ้ามองในความเป็นรถ EV หรือว่ารถไฟฟ้านะครับ มี Product ใหม่ๆ เข้ามาเยอะนะครับ ล่าสุดอย่าง ทาง MG นะครับ เดี๋ยวจะมีรถตู้ไฟฟ้าที่จะเอาเข้ามาเปิดตัวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของบ้านเราเลยที่จะมีรถตู้ไฟฟ้าเข้ามานะครับ น่าสนใจ ตรงจุดนั้นต้องไปรอดูกันว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในความเป็นรถ Plug-in Hybrid หรือว่ารถ Hybrid อย่างเงี้ยอย่าง Toyota มีการนำเจ้า Prius นะครับตัวใหม่เข้ามานี่ก็น่าสนใจว่า ทิศทางต่อไปของ Toyota จะนำเข้าเจ้าคันนี้มาหรือเปล่า มาลองตลาดแบบไหนนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยผมว่ามีหลายแบรนด์นะครับ อย่าง BYD เองก็มีตัวใหม่ๆ เข้ามาโชว์นะครับ มีการเปิดตัว Dolphin พวงมาลัยขวาครั้งแรกในโลกที่บ้านเรานะครับ ในงานมอเตอร์โชว์นี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวขายนะครับของ BYD เขานะครับ รถทางสายของรถยุโรป BMW แน่นอนครับมี i7 มี XM รถที่แรงที่สุดของ BM นะครับในความเป็นรถไฟฟ้า Benz นะครับยังมีตัว EQS 500 นะครับเป็นรถประกอบในประเทศ มีการประกาศราคา ซึ่งเร้าใจมาก ๆ มี EQB ซึ่งมาเปิดตัวใหม่ก็น่าสนใจ นี่ก็แปลว่าโครงสร้างการแข่งขันในรถไฟฟ้าดูเดือดมากขึ้น Mercedes-Benz BMW แน่นอนเป็นคู่แข่งทางการตลาด แข่งกันมาตั้งแต่เครื่อง ICE พอมาถึงเทคโนโลยี EV แข่งกันอีก
ผมเรียกว่าเกือบทุกค่ายนะ จะต้องมีรถ EV หรือ Plug-in Hybrid มาจัดแสดงทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าเราเทียบกันนะในปีก่อนๆเนี่ยรถ EV อาจจะแบบไม่ได้เป็นพระเอกของงาน แต่ปีนี้ถือว่าเป็นพระเอกเลยแหละ ทุกๆคนที่มาก็คือตามหารถที่แบบเป็นรถไฟฟ้าบ้าง รถ Plug-in Hybrid บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็แบบทำให้ตลาดมันดูคึกคักขึ้นมากเนอะ
ถ้ามองว่าทำไมคนถึงไม่กล้าไปใช้รถ EV ต้องบอกว่าเปลี่ยนชีวิตเขาพอสมควร ถ้าเกิดเขามีความพร้อมที่จะใช้ มีจุดชาร์จที่บ้านสามารถเปลี่ยน แล้วก็ติดตั้งระบบการชาร์จไฟได้ ในเส้นทางของเขาความแตกต่างของตัวรถ EV เวลาเปลี่ยนมาใช้เนี่ยอาจจะต้องมีการวางแผนการเดินทางเพิ่มมากขึ้น เรื่องของคำนวณระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้ง การเลือกใช้ตัวรถพอมี รูปแบบของตัวรถที่หลากหลายมากขึ้น คิดว่าประเทศไทยก็จะทำให้ตัวผู้ที่จะตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้รถ EV เนี่ยเยอะมากขึ้นตามครับ
สาเหตุหลักอย่างหนึ่งที่คนอยากได้รถ EV อ่ะเป็นเพราะว่ามันไม่ต้องเติมน้ำมันนั่นแหละ แต่ความไม่ต้องเติมน้ำมันมันไม่ใช่แค่ว่ามันเสียเงินน้อยลง แต่มันเสียเวลาน้อยลงด้วย เพราะว่าหลายๆคนอ่ะก็มีที่ชาร์จที่บ้านชาร์จที่บ้านได้เลย แล้วการที่เราลดขั้นตอนที่จะต้องขับไปปั๊มน้ำมันอีกหนึ่งต่อ มันก็ช่วย save เวลาไปค่อนข้างเยอะนะ อย่างพี่บูมเคยใช้รถ plug-in hybrid ก็รู้สึกว่าชาร์จที่บ้านตลอดเวลาเนี่ยก็ทำให้การที่เราต้องไปปั๊มน้ำมันอ่ะมันน้อยลงเยอะขึ้นมากก็ save เวลามากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้พี่บูมอาจจะยังไม่ได้เล็งคันไหนเป็นพิเศษนะแต่พี่บูมก็ศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็เปรียบเทียบกันไปนะครับรู้สึกว่าปีนี้ก็งานมันก็คึกคักขึ้นไปอีกก็อยากให้ทุกคนมาลองดูที่งานนะครับเผื่อว่าอาจจะเจอรถในฝันของคุณก็ได้
ส่วนตัวผม มองตัวรถ EV ในแบบครอบครัว เป็นรถไซส์แบบ MPV full size ที่ไปกันทั้งครอบครัวเนี่ยก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเข้าไทย ซึ่งตอนนี้ก็มีมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งรูปแบบ Compact MPV และก็รูปแบบ MPV full size ที่นั่งกันได้ 7 คนถึง 9 คน ไปด้วยตัวรถ EV ชาร์จครั้งหนึ่ง 500-600 กิโลเนี่ยมาแล้วน่าสนใจมากครับในงานครั้งนี้
ถ้าไฟฟ้าวันนี้นะครับ ผมมองอยู่ 2 คัน ถ้าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มใช้งานทั่วไป ผมมอง BYD Dolphin ตัวพวงมาลัยขวาที่จะเปิดตัวในบ้านเรานะครับ ถ้าเป็นสปอร์ตผมก็ดู Neta S ตัวนั้นนะครับ ตัวอื่นๆก็ยังเฉยๆอยู่อยากเห็นหลากหลายแบรนด์ที่เข้ามามากกว่านี้ครับผม การแข่งขันในตลาดวันนี้ครับดูเดือด กลายเป็นทางเลือกใหม่ๆของผู้บริโภค ไม่ได้มีแค่รถ high-end อย่างเดียวที่มีราคาสูง รถที่เป็นรถใช้งานทั่วไปอย่างในแบรนด์ของจีน BYD MG นะครับ Great Wall Motor มีทางเลือกมากมายหลากหลาย ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุคนะครับ ถ้าใครมีความพร้อมสำหรับรถ EV ผมว่าโชคดี เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลยังช่วยอยู่ในเรื่องของการ subsidize ในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของราคา 200,000 บาทอย่างเงี้ย150,000 200,000เงี้ย ไม่มีช่วงไหนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ EV บ้านเราละครับ